Show you the mess I got.
สวัสดีค่ะ ใครที่ชอบน้องแคทค่ะ น้องเหมียวเหมียวค่ะ ฝั่งนู้นอีกค่ะ ลงไปนู่นตัวหนึ่งละ นั่นแม่ เมียวเมียวเมียว ดูหน้ามันเหมือนลีโอมากเลย อีตัวนี้เหมือนลีโอมากเลยอ่ะ มันคือลีโอน้อยนี่ เมียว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  นางไม่ยอมให้อุ้ม หู ไปอยู่ด้วยกันไหมลูก นี่มาดูก่อน มาดูก่อน มาดูก่อน ดูสิน่ารักมากเลย <laughs> น้อย หน้าเหมือนลีโอมากเลย ดูสิหน้ามันเหมือนลีโอมากเลย ต้องไปอยู่กับลีโอแล้ว ไปอยู่กับลีโอไหมลูกฮะ ไม่ยอมหนีไปไหนเลย คนอื่นหนีไปหมดแล้ว ดูเขาก่อนเขาน่ารักมากเลยนะ <laughs> นางตบ เขานอนเล่นกันตรงนู้นค่ะ น่ารักไหมเหมียวเหมียว เฮ้ยเมียว คิตตี้คิตตี้คิตตี้มานี่ก่อน คิตตี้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 โอ้ยดูรู้เรื่องด้วย อย่างนี้ต้องไปอยู่สปริงฟิลด์แล้ว เทา สีเทาหน้าเทาหน้าเทาไอตัวนี้หนีไปไหนฮะ หืม มันต้องทำนาแมวยุ่งนะเทาน้อยนี่เทาน้อยนี่ลีโอน้อยนี่ลีโอน้อยนี่ เล่นกัน <laughs> นางหนีละ เล่นอะไรกันลูกฮะ เมียว เมียว คิตตี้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 เฮ้ยไอ้ผอม